สวัสดีครับ สมชาย ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ เรามาปลูกแตงโมนะครับ นู่นคนอยู่ไกลนู่นนะครับ ปลูกแตงโม ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2567 นะครับ นี่เราใช้สูบน้ำปลูกไปด้วยรดไปด้วยนะครับ เราปลูกไปแล้วเราก็จะรดตามนะครับที่แปลงเห็นตรงนี้ที่เราเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงนี้เราก็มาไถปลูกฝั่งคนละฝั่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ พนักงานที่เราจ้างมาปลูกแตงโมนะครับตรงนู้นนะครับ มาดูกันนะครับ ของเราเดินท่อไปทางนู้นนะครับ ตามถนนไปทางนู้นนะครับ อันนี้เรามาดูไอ้ ที่เรารดน้ำที่เราปลูกไปแล้วเรารดน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ที่สวนของเรานะครับอยู่ที่ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ปลูกนะครับ อยู่ บ้านหินโคน นะครับตำบลสแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้เราปลูกแล้วเราก็รดน้ำทันทีนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นแตงเขาเหี่ยวนะครับ เราจะใช้สารหยดนะครับ ความห่างของสายน้ำหยดนะครับ ระยะหยดนะครับ ก็10 เซนนะครับ เราจะใช้ทีหน่อย10 เซนนะครับ เวลารดน้ำไปของเขาจะได้ชุ่มชื้นดีนะครับ ตรงไหนที่ตันมันก็ยังมีอีกตรงที่ไม่ตันนะครับ เห็นไหมครับแตงนี้ของเราก็ต้นกล้านี้เราได้ วันนี้เราปลูกช้าไปนะครับ ต้นกล้านี้ก็ได้16 17 วันนะครับ ต้นกล้านี้16 17 วันแล้วนะครับ ก็ขึ้นใบที่2จะเข้าใบที่3แล้วนะครับอันนี้ก็ เราปลูกช้าอยู่นะครับ ปกติก็แตงก็10 วันถึง15 วันก็ปลูกประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้ต้นแตงได้17 วัน16 17 วันนะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ต้นแตงปลูก17 วันจะเป็นยังไงนะครับ ต้นกล้านะต้นกล้า17 วันปลูกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตรงไหนที่สายยางทับนี้เราก็งัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนปลูกทางนู้นนะครับ อันนี้เรา ปลูกไปเมื่อเช้านะครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมารด ไปด้วยนะครับ ปลูกแล้วเรารดตามนะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ต้นแตงเหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับที่เราต้นไหนที่มันแตกนะครับ มันก็จะเหี่ยวให้เห็นทันทีนะครับ ตรงไหนที่ มันเกิดมันก็จะเขียวให้เห็นนะครับ ตรงนี้สงสัยตรงที่มันแตกนะครับไอ้ที่เขาเวลาเขาปลูกใช่ไหมครับดินมันแตกครับ มันก็ จะเหี่ยวอย่างนี้แหละครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ บางทีดูถ้าไม่ฟื้นก็ช่างมันนะครับ เพราะเราปลูกทีอยู่ เราปลูกประมาณ 40-50 เซนต่อต้นนะครับ ปลูกแตงโมนะครับ แล้วแต่ชอบเราอยากปลูกห่างก็ปลูกห่างก็ได้นะครับเราจะปลูกถี่ก็ปลูกถี่นะครับของผมชอบถี่ๆนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ เราปลูกตัวนี้เราปลูกเมื่อเช้านะครับ ปลูกเมื่อเช้า ตัวไหนที่เราปลูกแล้วก็ไอ้ตัวไหนที่เราอันนี้เราก็ยกสายใส่หน่อยนึงนะครับ ยกสายใส่ตามร่องที่น้ำหยดไม่ถูกนะครับเราต้องยกให้อยู่ในแถวแนวมันนะครับ เห็นไหมครับ เราจะใช้ท่อ PE เป็นหลักนะครับท่อ PE นะครับเห็นไหมครับ ท่อ PE นะครับ2 นิ้วนะครับ ตรงไหนที่เราเจาะไม่ตรงนะครับเจาะที่เจาะไม่ตรงนะครับ เห็นไหมครับที่เจาะไม่ตรงกับแถวนะครับ เราก็จะใช้สายยางอย่างนี้นะครับสายท่อ PE ประมาณ3 หุนหรือ4 หุนประมาณนั้นนะครับ4 หุนหรืออะไรประมาณนั้นแหละครับที่เสียบ ท่อไอวาล์วสารหยดเราได้นะครับเราก็จะ ต่อนะครับเราก็จะโค้ง เห็นไหมครับเราก็จะโค้งเข้ามาใส่ในสายน้ำหยดไปทางนู้นนะครับก็ทั้งสองฝั่งนะครับถ้าเจาะไม่ตรงแล้วก็มีวิธีแก้อย่างนี้นะครับเราไม่ต้องไปเอียงไม่ต้องไปอะไรนะครับ ตรงไหนที่เราเดินล่องตรง นี่ครับที่เดินล่องตรงโดยที่เราไม่ต้องไปต่อสายอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ต่อสายหยดเข้ากับ วาล์วเลยนะครับ ของเราพอดีลูกนะครับเดิน สายน้ำหยดไม่ตรงนะครับ เดินร่องไม่ตรงนะครับเราก็เลยต้อง เดิน เราเลยต้องใช้ท่อ PE มาต่อโค้งอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเราจะต่อโค้งเอากับวาล์วนะครับ แล้วก็จะมีตัววาล์วตัวที่เห็นเป็นวาล์วต่อนะครับ แค่นี้เดี๋ยวเราไปดู พนักงานเราดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ สายใหม่ก็ยังมีรั่วอยู่นะครับสายใหม่ เห็นไหมครับสายใหม่ก็ยังมีรั่วอยู่ รั่วเยอะเลยทีเดียวนะครับสายใหม่นะครับ เห็นไหมครับสายใหม่ก็ยังมีรั่วอยู่นะครับอาจจะเป็นเกิดจากที่เรา ดึงสายหยดมานะครับมันมีทำการเสียดสีนะครับ เดี๋ยวมาดูพนักงาน เราอาจจะ ทำเวลานิดหนึ่งนะครับ ก็อยากให้เพื่อนได้เห็นการปลูกของเรานะครับ การที่เราต้องยกล่องนำนะครับการที่จะปลูกนะครับเราต้องยกล่องนำแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลยแล้วก็ไถขึ้นร่องอย่างที่เห็นนี้นะครับ ใครก็ติดตามคลิปของเราก็แล้วกันนะครับคลิปเก่าๆย้อนหลัง นะครับว่าวิธีการใส่ปุ๋ยการเตรียมดินทำยังไงแบบไหนนะครับ แต่ละคนก็ยังปลูกไม่เหมือนกันนะครับ แต่สูตรวิธีของเรานี้ จะประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดปุ๋ย แล้วก็ประหยัดยาประหยัดอะไรนะครับ ของเราจะทำแบบประหยัดนะต้นทุนนะครับทำไม่ ลงทุนมากแล้วก็ผ้ายางเราไม่ใช้คุมนะครับ ไม่จำเป็นต้องคุมเพราะเปลือง งบประมาณ นะครับ เพื่อเราจะได้ประหยัดงบประมาณนะครับ อันนี้ก็ คุณยายก็ปลูกแตงโมนะครับ คุณยายปลูกนะครับ
คุณยายวันนี้เป็นลม
ครับ แม่ปลูกห่างนิดหนึ่งก็ได้เด้อห่างกว่านี้นิดหนึ่ง แต่ก็ขนาดนี้ก็ได้ไม่เป็นไรปลูกไป นะครับ แล้วก็คุณยายก็ปลูก แตงโมนะครับ ก็พนักงานเสิร์ฟต้นกล้าแผนกส่งต้นกล้าก็ยังไม่มานะครับ พนักงานก็ลางาน <laughs> ว่างจากการเสียเวลาในการปลูกครับ อยากเสร็จแล้วนะครับ พนักงานก็อยากจะเสร็จแล้ว อันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่แถวนะครับ ถ้ารีบๆหน่อยก็จะเสร็จนะครับ ก็พนักงาน ไม่ยอมส่งต้นกล้าให้พนักงานเลยนะครับแผนกส่งต้นกล้านะครับ วิ่งอยู่นู่น ไอ้ทางนี้เรายังไม่ได้รดน้ำนะครับ เพราะว่าเราต้องให้ปลูกให้เต็มก่อน ต้องปลูกให้เต็มแถวเราถึงจะรดน้ำนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ แฉะจนเกินไปนะครับ ตอนไหนที่เราปลูกเสร็จเราก็จะรดน้ำทันทีนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ เราต้องรดน้ำกับถาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาปลูกเพื่อจะไม่ให้ต้นกล้าเขาเหี่ยว นะครับ ถ้าเราไม่รดนะครับ กว่าเราจะ ได้ปลูกมานะครับ กว่าเราจะได้รดต้นไม้ต้นกล้าเขาจะเหี่ยวนะครับ เราต้องปลูกก่อน เราต้องรดน้ำก่อนแล้วค่อยถึงมาปลูกนะครับ แล้วก็มาลดอีกทีนึงตอนที่เราปลูกเสร็จนะครับ เพราะบางครั้งก็พูดไม่ค่อยถูกถูกผิดผิดนะครับ ก็ฟังเอาไป คนไหนที่อยากทำตามคนไหนปลูกไม่เป็นก็ดูวิธีของเราได้นะครับ อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายง่ายนะครับผ้ายางเราก็ไม่คุมนะครับ ผ้ายางเราไม่ได้คุมเลยนะครับ อันนี้ทีมงานเก่าๆนะครับ ที่เราจ้างประจำทุกปี ทุกวันทุกเดือนนะครับ ประจำที่ปลูกที่ไรเราก็จะเอาแต่พนักงาน ชุดเดิมนะครับ ชุดเก่าๆ นะครับ
มีแต่70กว่า
มีแต่หลักหกขึ้น มีแต่หลักหกขึ้นเกือบแปะหลักเจ็ดแล้วนะครับ ก็ยังทำงานไหวอยู่ ทำงานอึดทำงานทนกว่าวัยรุ่นนะครับนี่ <laughs> วัยรุ่นอาจจะ
วัยรุ่นนะจะมาทำให้
โอ้ลูกๆมันหว่านปุ๋ยยังไงน้อยเนาะ มันไม่ได้ไถกบมันเอา มันยังไงวะ <laughs> เห็นรอยเม็ดปุ๋ยลอยอยู่บนฟ้าอยู่เลย
เม็ดปุ๋ยลอยอยู่
ทำเราไม่ได้ดูนะครับ ลูกๆอาจจะ ทำแบบลวกๆนะ ก็ปกติเราจะหว่านปุ๋ยแล้วก็ไถกบ อันนี้ สงสัยไถแล้วก็หว่านปุ๋ย เพราะรีบเกินไปนะครับ รีบจนเกินไป เพราะว่าอยากเสร็จลูกๆไม่อยากเสร็จนะก็รีบทำยังไงก็ทำไป แต่ที่จริงมันก็จะไม่งามนะ ถ้าปลูกเราต้องลดสายน้ำหยดต้องสายต้องปล่อยน้ำมากัดแถวแล้วไม่ได้ อย่างนั้นแตงโมไม่งาม นะครับ ก็มาดูวิธีการปลูกเราก็แค่นี้นะครับ ก็ระยะห่างของร่องก็3 เมตรนะครับ จากตรงนี้มาถึงร่องตรงนี้3 เมตรนะครับ3 เมตร ระยะความไกลนะครับ ก็ประมาณ 80 เมตรนะครับ80 เมตร แต่ถ้าอยากให้ดีหน่อย คือเวลาเราเปิดน้ำแรงดันเขาจะพอดีหน่อยก็ประมาณ60ถึง70 เมตรนะ60 เมตรจะพอดีนะครับแต่ถ้าว่า 80 เมตรนี้บางครั้งแรงดันของน้ำนะครับอาจจะส่งมาไม่ถึงปลาย หางทางนี้นะครับเพราะว่าจะไหลน้อยน้ำจะไหลน้อยนะครับ อาจจะทำให้แตงโมเราเสียหายได้จุดตรงที่ห่างๆนี้นะครับเพราะว่า น้ำมันมาไม่ถึงนะครับ เราถึงบอกว่า ถ้าจะให้ ความไกลของมันก็ประมาณ60ถึง70 เมตรพอนะครับ60-70 เมตรพอ จะได้ไม่ น้ำความดันเขาจะได้ชุ่มชื้น สม่ำเสมอ นะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ